ผ่านเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ชบานำเด้อค่ะเด้อนะคะ เลขดับประหยัดต้นทุน แม่นชบาหลงเอาออกบ่ เฮ็ดจั่งใด ชบาหากันเด้อค่ะเด้อ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่รอแนวทางของพ่อกล้วยดับบนกับดับล่าง เพิ่นดับผ่านนะคะ รอแนวทางของซองจากบางบอนเด้อค่ะเด้อ รอก่อนนะคะ เพราะว่าชบากะซอยค่าซองเพิ่นไป 1,000 นะคะ แต่ว่ามันยังขาดอยู่ 2,000 เนาะ คุณพ่อคุณแม่ ซอยๆ กันเด้อค่ะเด้อนะคะ ตามเบอร์พร้อมเพย์ที่ชบาขึ้นให้หน้าจอนะคะ ขอซอยค่าน้ำใจเพิ่น ค่าซองเพิ่น ว่างวดที่ผ่านมาผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นให้ชบามาน่ะ เพิ่นบ่ได้ซื้อ เพราะว่าเพิ่นนอนโรงพยาบาล เพิ่นเลยบ่มีทุนค่ะ บ่มีทุนที่สิซื้อเนาะ ซื้อมานะคะ ซองราคา 5,000 บาทนะคะ แต่ว่าเพิ่นมีทุนอยู่ 2,000 นะคะ ชบาก็ซอยเพิ่นไป 1,000 เป็น 3,000 เหลืออยู่ 2,000 เนาะ อ่ะ อันนี้เป็นเลขดับค่ะ ล่างออก 50 นะคะ ไม่มีดับผ่านเนาะ บนออก 77 ดับผ่านเด้อค่ะเด้อนะคะ ติดตามกันนะคะ ถ้าผู้ใดมัก ผู้ใดชอบนะคะ เลขดับซื้อได้เด้อค่ะ บ่ได้ว่านะคะ ซื้อได้เนาะ ซื้อได้ค่ะ ซื้อได้ อันนี้เป็นใบเก่าเขียนไว้ก่อน ดับล่างตัวตรง ตรงเลขความฝัน เลขรถ เลขเด่นเจ้าของสามารถซื้อได้ เฮาบ่ว่ากันเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ งดคอมเมนต์ด่าหน้า ดราม่าเนาะ กองสลากเพิ่นบ่มีเลขดับแน่นอนค่ะ แต่ว่าเฮาเฮ็ดขึ้นมาเพื่อประหยัดต้นทุนนะคะ ให้สำหรับคนที่ชื่นชอบจริงๆ ในแนวทางเลขดับ บอกง่ายๆ ยามพลาดแล้วบ่ดราม่า ให้คนที่เพิ่นบ่ดราม่าหลังออกหั้นนะ ผู้ใดที่แบบเสียโอกาสโน่นนี่นั่นสิ เฮาบ่มัก เฮาบ่ต้องเข้ามาเบิ่งค่ะ ไปเบิ่งคลิปเลขเด่นนะคะ ไปเบิ่งคลิปเลขเด่น อย่าเบิ่งคลิปเลขดับนะคะ บนยัง สำหรับบนคุณพ่อยังไม่ส่งมานะคะเนาะ เอาล่างไปก่อนค่ะ ใครอยากเข้ากลุ่มเข้าได้เลยเด้อนะคะ เป็นกลุ่มฟรีนะคะพวกแม่ อันนี้ของพ่อกล้วยนะคะ งวดวันที่ 1 เนาะ ฉบาก็งงๆ อยู่ว่าสิงวดวันที่เท่าใดเด้นี่ ที่ฉบาหยุด มันเบลอๆ อยู่ค่ะ <laughs> อ่ะ เลขดับล่างตัวตรง ดับตัวตรงเด้อ บ่ได้ดับตัวกลับนะคะ ตัวไหนถ้ามีกลับมาด้วยแสดงว่าดับ ดับคู่เลยหั่นล่ะนะคะ ตัวตรง ตัวกลับสามารถออกได้ แต่เราดูด้วยกันว่าเลขดับที่คุณพ่อส่งมาให้นี่นะคะ รอบนี้ได้จักหาง เดี๋ยวฉบานับเบิ่งก่อนเด้อ 20 ชุดเหมือนเดิมค่ะ นะคะ 20 ชุดเหมือนเดิมเนาะ 20 ชุดเหมือนเดิม คู่แรกเด้อ 36 63 74 89 85 92 96 05 07 76 67 18 21 29 34 30 49 50 41 และก็ 52 ค่ะ อ่ะ ตามนี้เด้อคุณพ่อคุณแม่ วันนี้วันที่ 17 เนาะ เดี๋ยวฉบาเบิ่งช่วงดึกๆแลงๆค่ะ สำนักใดเพิ่นส่งมาฉบาก็สิถ่ายทำคลิปไว้เรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าช่วงว่างฉบาก็สิฟ้าวลงให้เนาะ สิได้เห็นกันนะคะ เพราะว่าฉบาก็เดี๋ยวได้ไปแล่นงานอีกนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ฉบาไปส่งงานแล้วแต่เช้าค่ะ ก็เลยมีเวลามาอยู่ห้องช่วงบ่ายๆก็ถ่ายทำคลิปให้เนาะ ถ้าไปนำรถมันก็สิลายตา เพราะว่าฉบาบ่ได้เอาขากล้องไปนำแม่นบ่คะนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ห้องฉบามีเวลาก็สิถ่ายทำไว้ ตัดต่อให้นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอไว้ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ใช้ดุลพินิจในการรับชม แนวทางประหยัดต้นทุนนะคะ เลขดับล่างตัวตรง เห็นบ่ 0550 นี่ดับไปกลับแล้วค่ะ 6776 ดับไปกลับ 6336 ดับไปกลับแล้วนะคะ ดับไปกลับแล้วนะคะ พิจารณาดูเด้อแนวทางค่ะ มีเข้ามีหลุดค่ะ ใช้ดุลพินิจในการรับชมเอาเนาะ แคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอเลย แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะ มักบ่ ชอบบ่นะคะ ถ้ามักเฮาก็จัดค่ะ บ่มักเฮาก็ผ่านเด้อ ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆ รวยๆ สำหรับแนวทางของเซียนดื้อด้านนะคะ เลขดับเดี๋ยวฉบาลงให้เนาะ ในคลิปถัดไปก็แล้วกันนะคะ ผู้ใดประหยัดต้นทุนเนาะ แต่ว่าเซียนดื้อด้านเพิ่นส่งมาให้ฉบาแต่เมื่อคืน เดี๋ยวฉบาลืมนะคะ เพิ่นส่งมาให้ฉบา 3 ทุ่มค่ะ ทุกคนคะ เลขดับเพิ่นก็ดับอยู่เนาะ เอา บ่แม่น ฉบาเบิ่งผิด ฉบานึกว่าเพิ่นส่งมาให้นะคะ ฉบาเห็นกระดาษ บ่ได้แท้มันบ่แม่นเลขดับเด้ค่ะ เพิ่นส่งเลขอั้นมาให้ฉบาเบิ่ง <laughs> เพิ่นว่าเลขมันจ่ายราคาเคิ่ง เห็นไหม <laughs> จ่ายครึ่งว่าซั่น ฉบานึกว่าเพิ่นส่งเลขดับมาให้นะคะ อ้าว นะคะ เข้าใจว่าเพิ่นส่งแนวทางเลขดับมาให้เด้นั่นนะคะ บัดสรุปว่าบ่แม่น ฉบาเบิ่งบ่คักนะคะ คิดว่าเป็นเลขดับของงวดนี้นะคะ เดี๋ยวซั้นก็รอเลขดับเพิ่นก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรอพี่เพิ่นส่งมาให้นะคะ เดี๋ยวฉบาลงให้กันแล้วกัน เอาของพ่อกล้วยไปก่อนเนาะ คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวได้สำนักใดเพิ่นส่งมาแล้ว เดี๋ยวฉบาอัปเดตไปเรื่อยๆเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอกราบลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ